ผมถอดหน้ากาก สวัสดีครับบ้านหมาพาไปไหนวันนี้จะมาตัดขนน้องชื่ออะไรวะ
โตโน่ครับ
น้องโตโน่เฮ้ วันนี้ต้องโตโน่มาตัดขนนะครับโตโน่โคตรอ้วนเลยเดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าปอมอ้วนๆแบบนี้จะตัดขนออกมาได้เป็นแบบไหนนะครับ โตโน่อ้วนโตโน่อ้วน มองกล้องทำไมอ่ะ เฮ้เฮ้เฮ้ ฮะเฮ้ เดี๋ยวนี้แหละพี่น้อง
ใช่ไหม สบายเลย สวัสดีครับคุณโตโน่เป็นไงบ้างครับตั้งแต่อาบน้ำเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ